สาธุ อันนั้นทาน บัดนี้ทำบุญ <coughs> ปู่พาทำบุญ มาพาทำบุญไปแล้ว นั่นของทานสำหรับกาย ทำบุญสำหรับใจ อาหารใจ รักษาใจ ยารักษาใจ ก็คือลม ยกมือใส่หัว มือซ้ายวางบนตัก มือขวาทับมือซ้าย หลับตาเบาๆ ปิดหูซ้ายขวา ปิดตาสองข้าง ปิดปากเสียบ้าง แล้วนั่งทำบุญ นั่งเบิ่งบุญ เบิ่งลมเข้าลมออก บุญอยู่นำลม สมควรแก่เวลาแล้ว ถอนสติออกฟัง คำว่าทำบุญ ทำทาน อยากให้เข้าใจเรื่องทำบุญกับทำทาน ทำบุญ อาหารกาย ทำทาน ทำทาน อาหารกาย ทำบุญ อาหารใจ ในโตของเฮามีกายกับมีใจ เป็นตัวคน ที่ตัวเฮาที่แท้จริงคือใจ สังขารร่างกายนี่เป็นของคุณพ่อคุณแม่ สังขารร่างกายบ่เที่ยง เกิดแล้วแก่ เจ็บ ตาย สังขารร่างกายก้อนนี้เต็มไปด้วยของไม่สะอาด นั่นความจริงของพระพุทธเจ้า เห็นตามความจริงของพระพุทธเจ้าบ่ คนในโลกนี้เพราะขาดการเบิ่งใจ ใจบ่มีสมาธิ ใจบ่มีปัญญา เลยไปหลงร่างกายว่าของกู จึงเที่ยวปกป้องปกปักรักษา บ่ให้เฒ่า บ่ให้แก่ บ่ให้เจ็บ บ่ให้ป่วย บ่ให้ล้ม บ่ให้ตาย เห็นบ่ล่ะ โควิดมาแล้ว ย้านกันว่าซั่น พอท่านเป็นอิหยังก็ย้าน เตรียมไว้ เตรียมไว้ แนวย่านบ้านเฮาเมืองเฮานี่ เหล้า ยาบ้า โควิดยังมีแนวรักษา เหล้ากับยาบ้าบ่มีรักษา ยังกินตัวใดยังติดยังหลงฆ่ากันตีกัน ปล้นกัน ไปเบิ่งพุ่นเพราะผิดธรรมของพระพุทธเจ้าตัวอยู่ในเรือนจำพุ่น เมืองไทยเมืองพุทธเพียงจังเป็นจังสั้น ถึงบ่ได้อยู่สะดวกสบายนะ ไม่ต้องมีดอกทหารตำรวจกันมีศีลธรรม บ่ให้เปลืองงบประมาณของประเทศชาติ สิ่งของว่างไว้ใส่ก็ยังเมิด ว่าได้มาเฝ้า เฝ้าแล้วก็ยังมีเจ้าหน้าที่มาถือปืนจ่ออยู่ปานนั้นยังปล้นจี้ได้ มาจากไส ความอยากจี้บ่มีศีลธรรม โลภ อยากได้ของเขาหาบ่เป็นได้ของเขาปล้นจี้ฆ่าตี เรือนจำมีเท่าใดเต็มหมด นั่นที่เมืองพุทธเป็นสั้นติ บ่มีปัญญาก็เพราะ บ่ทำบุญ พิธีกรรมนิดหน่อยจุดธูปจุดเทียนถวายสังฆทานรับศีล กรวดน้ำ เฮ็ดแนวผิดแนวเพี้ยนไป นั่นเห็นบ่เที่ยวทางเวิงเหิงหลายมันสิคำเมาตะพัวบักว่ามันสิซ่าคำทางมุ่นนั่นละพัวบักว่า แทนที่จะเห็นสวรรค์เห็นพระนิพพาน <laughs> เฮ้ย เมื่อกี้ก็ก้าวปรารถนาเอา กินข้าวได้ปรารถนาบ่ล่ะ คือบ่เห็นปรารถนาให้กินข้าวอิ่มข้าว นั่น ก็บ่มีปัญญาแต่แล้วเพราะว่าบ่ได้รู้จักบาปกับบุญบ่รู้จักทานกับ บุญ <coughs> ทาน สำหรับทานสำหรับทานให้สังขารร่างกายแข็งแรงทานข้าวทานน้ำทานสิ่งทานของเครื่องนุ่งเครื่องห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรค มันเรียกว่าปัจจัยสี่ <coughs> สำหรับร่างกาย แต่สำหรับใจมีอย่างเดียวคือลม <coughs> นั่นอาหารใจ อยากมีอย่างอยู่นี่รอด ทำมาหาเลี้ยงชีพทำการทำงานด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมก็มีลม นั่นอันมีลมก็มีบุญบุญย่อมรักษาผู้ทำบุญบ่ให้ตกทุกข์ได้ยาก นี่ ลูกหลานเฮ็ดด้วยบุญเด้ ตั้งแต่พ่อผุนตัวมาคุณพ่อ แพทย์ใบผุน ลูกเป็นหลานมากกับน้ำห้อยของพ่อ แต่พ่อแพทย์ไปก็น้ำห้อยหลวงปู่ใหญ่ จนว่าถวายที่ดินเป็นหน่อยว่า เฮ็ดเป็นวัดเป็นว่า คนพี่เลิศคู่ประเสริฐลูกเต้าหลานเหลนก็เฮ็ดคือกันจะไปเทม ต้องการความสุขต้องมีศีลมีธรรม ผู้เฮ็ดบาปเฮ็ดกรรมสร้างบาปสร้างกรรมมาอยู่นำบ่ได้ มหาตะไลก็เขาหนีเองหรอกโอ้ยไปอยู่บ้าน พี่น้องแต่พญายเซียนบ่ได้กินเหล้าบ่ไปหรอกทำงานบ่ได้กินเหล้า แต่กินก็มามันเป็นแนวอื่นเด้บ่แม่นนอกกินเหล้าเมาอย่างเดียวดิ เมารักเมาโลภเมาโกรธเมาหลงเมาอีหยังทั่วทีปแต่ลืมโตลืมบาปลืมบุญบ่จักบาปจักบุญจำตัว ก็เพราะมันคนเมาเหล้าบ่ที่แรกสาเหตุจาก เต็มอยู่ในเรือนจำมัน โอ้ย ให้ยึดถือจุดนี้ จะไปทีมจุดนี้ ออกตนญาติโยมลูกหลานจะว่าลูกหลานเด็กบวชเรียนเขียนอ่านมาก หลายคู่หลายคน <coughs> ลูกผู้ใหญ่ก็ได้บวชจนได้มีครอบมีครัวยังได้บวชก็มาได้ปฏิบัติธรรมก็ยังลูกก็ได้บวชต่อมาอีก เครือสาย เครือข่ายสายศีลธรรม ตัดแนวอื่นตัดขาดตัดบัวตัดบ่ขาด นั่นอันนี้คือกันแล้วบ่ทิมเด้ก็มีเสื้อสายมาแล้ว ยังใหญ่อยู่เด้ ตัดบัวแล้วยังเหลือใย นั่นเป็นเครือข่ายสายศีลธรรมให้ยึดจุดนี้รอด มันมีความสุขจุดนี้บ่เดือดร้อนบ่วุ่นวายทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นตะกี้ตะก้อนก็หายามาเซ็นปูน ตั้งลมสักลมเสือกไปเปิดร้านใส่ยาใส่เยยเก็บยาอยู่พุ่นวัตถุเมื่อนี่ก็มีจากอะไรแน่มู่นี่ใหญ่ไปไหนมู่นี่ บุญย่อมรักษาผู้ทำบุญไม่ให้ตกทุกข์ได้ยาก ยึดจุดนี้ พอเพี้ยนเรายึดจุดนี้บ่ต้องมีพิธี พิธีอย่างเห็นมาพอแห้งมีอยู่กับความเชื่อมั่นเพิ่นแล้ว นะ อันนี้อยู่กับใจด้วยกันใจเชื่อมั่นทุกอย่างเป็นไปหมด อันบ่อยู่ความเชื่อมั่นสวดลงไปหมดมือเท่าคำก็คือเก่านั่นล่ะ เพราะฉะนั้นอยากให้เข้าใจเรื่องทำบุญกับทำทาน เดี๋ยวนี้มันเหลือเฟือแล้วเรื่องทำทานจนพระสงฆ์ เบื่อหน่าย <coughs> เบื่อหน่ายเก็บสิ่งเก็บของเก็บนั่นเก็บนี่เมียนสิ่งเมียนของ ตะกี้จะเอาเครื่องให้ถวายหลวงพ่อจักแต่ได้เครื่องจักไปใส่หมด กล้องถ่ายรูปกล้องนั่นกล้องนี่เพื่อให้เก็บประวัติแนวนั่นแนวนี้ <laughs> ตะกี้เครื่องหิวไปสวดมนต์บ้านนั่นมานี่เพราะเราใช้เสียงพะนะ ยักแต่ใดเครื่องจักว่าไปใส่บัด หาหมาฝุ่นก็บ่เห็น <coughs> นั่นพระสงฆ์ขี้ขลาดขี้เกียจขี้คร้านมันก็เปลี่ยนไปแนวใหม่เปลี่ยนไปแนวใหม่เปลี่ยนไปแนวใหม่ขี้คร้านเจ็บขี้คร้านเมียน เดี๋ยวนี้ใส่เครื่องน้อยๆก็ได้หมด <laughs> เพราะฉะนั้นให้พ่อเรื่องทานให้พระแก้มทำบุญ ค่ำมาแลงมาจะพากันเล่นกันหัวกันเพลิดกันเพลินเข้าที่นั่งสมาธิภาวนา บ่ได้ซื้อจักบาท คันออกหนีจากบ้านไปหันไปนี่เสีย ไปติดหมู่ติดพวกก็เสีย ชวนกินเหล้ากินยาชวนเล่นนั่นเล่นนี่ ชวนลูกชวนหลานเข้าที่ห้องพระวันศีลวันพระแห่งสำคัญหลายตัว มื้อนี้วันพระเราเลิกลูกหลานเข้ามาอยากมากินหยังก็มาเลี้ยงกัน มานั่งสมาธิจัก1 ชั่วโมงนะ ก็ว่ามึงรู้บัดนี้ ผู้ใดไปจากนั่งจ้าง แต่ว่ามันเห็นศีลเห็นธรรมเห็นบุญก็จะเฮ็ดเอาเองดอก เดี๋ยวนี้บ่มีพระสอนให้คนทำบุญ บ่จักว่าบุญเป็นจั่งใด นั่นก็เพราะขาดการทำบุญบ่มีสมาธิบ่มีปัญญาก็เลยบ่จักบาปเป็นจั่งใดบุญเป็นจั่งใด ขนตะของไปพระลำบากก็ว่าบุญ เห็นบ่ไปคนละทางเลยนี่บัด บุญก็คือมันเบา แต่ขนของไปยุ่งวันศีลวันพระ มันหลายพอแห้งแล้วผู้ใดเอาไปเอาไป มาพากันทำบุญอยู่เฮียนนั่นน่ะ อธิษฐานจิตใจมึงดูรูปเหมือนพระพุทธเจ้ารูปเหมือนครูบาอาจารย์มีเหมือนตัว สิว่าอรหังสัมมาอิมินาแจนี่ยังบ่ได้ กินได้หยังเขา มื้อเช้านี่ก็ไปบ้านน้องตะแบง โอ้ย พอออกภาษายาวๆบ่ได้อรหังสัมมาจักคน เมืองไทยเมืองพุทธเมืองไทยเมืองพุทธ <laughs> เฮ็ดจั่งใดสิเอาหยังไปนำเฮียนซ่านบ้านซองข้าวน้ำโภชนาอาหารร่ำรวยสวยงามเอาไปนำได้บ่ กองหมู่นี่ ของโลก ได้ไปหยังล่ะใจอ่ะได้ บาปกับบุญคันเฮ็ดบาปบาปก็พาใจไป คันเฮ็ดบุญ บุญก็พาใจไปไปใส่สวรรค์ปณิพาน พระพุทธเจ้าสอนให้คนเฮ็ดคนทำเด้ดให้ทำบอกให้ทำบ่บอกซ้ำยังพาทำอีก เอาจังไดอีกนะ หาแนวอื่นได้มีความสุขว่าแต่มีแต่เดือดร้อนตัว น่ะเบิ่งลมหายใจก็ออกสุขแต่ใดแห่งอิ่มใจสุขแต่ใดได้เฮ็ดโดนแต่ใดอิ่มใจสุขใจ บ่ได้คับแคบบ่มีผู้มาญาติ บ่มีผู้มาแย่งเอา นั่น ให้เข้าใจตามนี้ อยากให้ทำบุญ ด้วยอำนาจบุญกุศลออกตนญาติโยมลูกหลาน อาราธนาหลวงปู่หลวงพ่อพระเจ้าพระสงฆ์มา <coughs> รับของทานที่บ้านที่ช่องเป็นบุญกุศล เป็นบุญกุศลส่วนนี้ บุญกุศลของคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกอันนี้ก็จงมาร่วมกัน จงปกป้องปกปักรักษาตนญาติโยมลูกหลาน ญาติพี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขกายสุขใจ หายจากทุกข์โศกโรคภัย การงานการเงิน สิ่งใดปรารถนาสิ่งหนึ่งอันใดก็จงสำเร็จ จงสำเร็จ สมดังความมุ่งมาดปรารถนา จงทุกสิ่งทุกประการเทอญ นั่น สาธุสามเทื่อยังใบ